ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງที่อยู่ในลาวและอยู่ต่างประเทศนะ และก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเบิดสุผู้สุคนนะ มื้อนี้ค่อยมีเรื่องจะมาให้พวกเจ้าเบิ่งนะ กับประเทศที่อ้างตัวเองว่า ออกจากการด้อยพัฒนาแล้วเนาะว่าซั่นแหละ คือเขาว่าซั่นแหละนะ นี่นะเป็นโรงเรียนเนาะโรงเรียนอยู่อันบ้านนากายนะม เจ็ด นี่ก็คือปีสุดท้ายเนาะก็คือการเรียนปีสุดท้ายแล้วล่ะก่อนจะอ่าจบแล้วก็ไปเข้ามหาลัยต่อนะนี่นะเบิ่งสภาพและโรงร่ำโรงเรียนเนี่ยก็บอกว่าโอ้ยเนาะ มันบ่สมคำล่ำลือกับบ่สมคำเว้าคำว่าของรัฐบาลที่ออกมาเว้าว่า ประเทศลาวออกจากการด้อยพัฒนาปี สองพันยี่สิบ นะ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเลยนี่ปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะ มันย้อนแย้งกันเหลือเกินนะ ก่อนอื่นเราไปเบิ่งคลิปวิดีโอของโรงเรียนนั้นมัธยมม เจ็ด นี่นะไปเบิ่งคลิปวิดีโอกันเลยนะ
ให้พ่อแม่พี่น้องที่ว่าอยาก อยากมาซอยสร้างสาพัฒนาพัฒนานำกันพี่น้องอยู่โรงเรียนบ้านหมักเฟืองนี่แหละ ก็ ถ้าผู้ใด ที่ว่าต้องการอยากมาเบิ่งด้วยตนเอง หรือว่าอยาก
คือเก่าแม่นบ่
เอ่อจะมีส่วนร่วม
จักศูนย์จักโต
นำกันก็อยาก เดินทางมาด้วยตัวเองก็บ่เตียงคำยินดีเลยพี่น้อง ยินดีที่จะพามา
สี่หนึ่งจักโต หนึ่งโตเฮานับหลังจุดจักโต
อันนี้มเจ็ดเนาะพี่น้อง
หลังจุดจักโตหนึ่งสองสาม
ความหวัง
สี่นับหนึ่งสองสามสี่
ความหวังของหมู่บ้านเลยแหละมเจ็ดนี่
ออกอะไรบ้านี่ ออกศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เอาหนึ่งจุดหนึ่งห้าหารให้ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง
โรงเรียนเนาะข้อยละคิดว่าม่องอันบ่อนอันเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะ คอกวัวคอกควายนะ โรงเรียนห้องหนึ่งมีแต่สามคน มีแต่สามคนนะปานนั้นนึกเอิ้นบ่โรงเรียนนึกเอิ้นบ่ห้องบ่นะธรรมดานี่ถ้าอยู่ประเทศใดก็ย่านะ นักเรียนนี่ต้องมีซาวปลายคนขึ้นได้ต่อห้องหนึ่งเขาจะเอิ้นว่าห้องหรือต้องเอิ้นว่าโรงเรียนเนาะ ถ้ามันน้อยเกินไปเขาก็บ่เอิ้นนะเขาก็ต้องย้ายไปเรียนอีกหม้องหนึ่งนะ เขาว่าในภาครัฐนี่ควรลงไปเบิ่งได้เด้นะ ควรเอาหางบประมาณลงไปอ่าส่งเสริมโรงร่ำโรงเรียนเนาะแปลงซ่อมแปลงให้มันดีๆนะ ถ้าเกิดว่ายามฝนฝนก็สิรั่วเข้ามายามอ่าหนาวก็สิพัดลมทั้งเข้ามาก็สิหนาวนะ หนาวแฮงเด้นะสภาพโรงเรียนแบบทางการนะอยู่สมัยพุ่นนะ อ่าสามร้อยกว่าปีพุ่น บ่มีการพัฒนานะบ่มีอันการเข้าถึงของรัฐบาลนะ รัฐบาลที่ไปอยู่ไสนะเขาบอกเลยว่าเขาบ่ได้ไปฮอดไปถึงอันนี่หรอก สภาพของ แต่ละบ่อนแต่ละบ่อนนะเคยขี่รถกายบ่เด้รถกายไปเบิ่งอัน ประชาชนท้องถิ่นหั้นนะคืออันบ้านใกล้เรือนเคียงแม่นบ่นะผู้นำเขายังขี่รถไปเบิ่งนะอ่าโรงร่ำโรงเรียนหรือว่าขี่รถกายไปแถวนั้นนะอันนี้นี่บ่มีนี่เบิ่งสภาพนะ บอกว่าประเทศนี้หลุดพ้นออกจากการด้อยพัฒนาแล้วว่ะปี สองพันยี่สิบหั้นนะนี่ปี สองพันยี่สิบสี่แล้วเบิ่งซะดูนะสภาพโรงร่ำโรงเรียนนะโรงนักเรียนก็น้อยน้อยบ่มีคนไปเข้าโรงร่ำโรงเรียนแล้ว ของโรงเรียนนี่นะ มันเป็นหน้าที่ของภาครัฐที่ต้องมาส่งเสริมหรือว่าอ่าต้องมีเงินทุนมาสร้างสาพัฒนาโรงเรียนนั่น หรือว่าก็มีอ่างบประมาณให้เขานะ อย่างเช่นมาอ่าให้งบประมาณมาสร้างนี่โรงเรียนให้มันกันห่มกันแดดกันฝนดีๆนี่นะพื้นปูกับปูไปให้มันเรียบร้อยสะอาดงามตานะเขาจึงเอิ้นว่าโรงเรียนนะสภาพแบบนี้หั่นนะสภาพที่ว่าห้องหนึงละมีสามคนเบิ่งสภาพ อันโรงร่ำโรงเรียนหั่นนะอันนั้นเขาบ่ได้เอิ้นโรงเรียนคล้ายๆคอกวัวคอกควายนะสิ่งที่สำคัญที่สุดนะนักเรียนต้องมีซาวกว่าคนขึ้นนะเบิ่งแม่บ้านใกล้เฮือนเคียงของประเทศลาวหั่นนะนะเขาห้องน้ำเขานะยังดีกว่าซ้ำยังดีกว่าในห้องน้ำประเทศเขานะเขายังปูซีมังยังมีเอาความสะอาดยังได้มาปูพื้นพังนะอันนี้นี่อยู่ใส่สภาพบ่อยากจะพากเลยเนาะโรงเรียนน่ะถ้าเกิดว่ามันบ่มีความสะอาดงามตานะนี่เป็นมเจ็ดนะนะ ยังห่างไกลจากหลายๆสิ่งหลายๆอย่างและแฮ่งเฮ็ดเห็นและแฮ่งบ่มีคนเข้าไปร่ำไปเรียนนี่มันก็น่าสังเวชเด้พวกเจ้านะ การศึกษาในประเทศลาว มันแฮ่งล้าหลังไปอีกล้าหลังล้าล้าหลังไปอีกนะข้อยก็เข้าใจได้ว่าบางคนเนี่ยเขาก็คิดว่าเรียนมาเฮ็ดหยังเพราะว่าเรียนมาก็บ่มีเวียกเฮ็ดบ่มีเวียกรอท่านะนี่มันสำคัญหลายที่สุดนะแล้วเบิ่งสภาพบ้านเขาแม่นะประเทศบ้านใกล้เฮือนเคียงเขาค่ะนะพอเวลาคนจบมาปุ๊บนี่นะเขาจะมีเวียกเฮ็ดงานทำนะคนที่จบอ่ามหกซื่อๆนะเขาก็ยังมีเวียกเฮ็ดละนะอย่ามาบอกเลยว่าอันถ้าบ่ขี้คร้านบ่เลือกงานก็สิมีเวียกเฮ็ดหมดอันนั้นก็แม่นอยู่แต่ว่าสภาพบ้านเฮานี่เวียกเฮ็ดนะมันยากนะมันบ่ได้มีท่าคือประเทศบ้านอื่นเขานะบ้านอื่นเขาเรียนจบมานี่มีงานเซเว่นเซเว่นมีงานอันนายกหั้นนะนะยามใดก็อันไปเบิ่งนะออกเงินระดมทุนช่วยประเทศนั่นช่วยประเทศนี้นะแต่บ่เคยช่วยคนในประเทศตัวเองบ่เคยส่งเสริมการศึกษาในประเทศตัวเองเลยนะ แล้วก็จะมาบอกว่า โอ้ย ประเทศลาวนี่ขาดอัน อ่า นักศึกษานะ เออ ก็พอขาดอยู่ดอก เบิ่งสภาพนะ นะ โรงห้ามโรงเรียนนะ ค่าเรียนนี่บ่แม่นมาถึกๆนะ อยู่ประเทศลาวเห็นว่าสภาพเป็นแบบนั้นนะ เก็บพุ่นเก็บพี่อีกนะ เดี๋ยวกับค่าวันครู เดี๋ยวกับค่าอันปีใหม่ เดี๋ยวกับค่าอันวันเกิดอันครู โอ้ย สารพัดอย่าง เดี๋ยวก็ค่าเรียนเสริมเรียนเพิ่มหั่นนะ นั่นเรียนเสริมเรียนเพิ่มหั่นนะ เพิ่มมาอีกนะ ถ้าไผอ่อนนะ เป็นซี่ไผสิอยากไปเรียนนะ แถมเรียนมาก็บ่มีเวียกเฮ็ดคือเว้าผ่านมานะ รัฐนาควรพัฒนาการศึกษาและก็ถนนหนทางอยู่ในประเทศนะ ให้มันงามให้มันดูดีนะ อันนี้เอาแต่หน้าผักซีโหยหน้านะนะ เอาแต่ว่า อ่า ซ่อมแปลงแต่อยู่ในตัวเมืองเวียงจันทน์หั่นนะ ทางบ้านนอกบ้านนาแถวออกไปพุ่นนี่ ยังคือเก่าได้นะ ยังล่าหลังหลายถนนหนทางเป้เพคือพวกเจ้าเห็นหลายๆคลิปออกมาละ สภาพโรงเรียนในประเทศเรานี่ อันโรงเรียนนี่นะ เขาบอกเลยว่า ห้องน้ำอันในประเทศไทยนะ ห้องน้ำโรงเรียนอยู่ในประเทศไทยแถวภาคอีสานหั่นนะ มันยังงามก้อน มันยังได้สะอาดงามตา ยังได้มาตรฐานก้อนซ้ำนะ เบิ่งสภาพแต่พวกแก้วนะ เห็นแล้วก็หดหู่นะ การศึกษาในลาวนับมือนับถอยหลังนับมือนับล่าหลังไปนะ แห้งล่าหลังไปเท่าใดหั่น ประเทศก็สิล่าหลังไปพร้อมนะ